สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในเดือนธันวาคมกับดิฉันค่ะ อาจารย์แพทย์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ทำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์และลูกแก้วเทพเจ้ากรีกโรมัน ที่จะมารู้กันว่าดวงชะตาในเรื่องของการงานของแต่ละท่าน ในเดือนธันวาคมนี้จะเป็นเช่นไร การงานของชาวราศีกุมในเดือนธันวาคมนี้เรามาดูกันนะคะว่าเป็นเช่นไร อาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทพมานะคะ เทพมาเราถือว่าเป็นเทพแห่งสงคราม เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานชาวราศีกุมเนี่ยนะคะ มักจะเต็มไปด้วยอุปสรรค เต็มไปด้วย คู่แข่ง เราจะต้องเข้าไปวุ่นวายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแข่งขัน มีศัตรูอยู่ในที่ทำงาน เพราะฉะนั้นในเรื่องของการทำงานเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องอดทนหน่อยนึง แล้วก็ค่อนข้างที่จะรับภาระเยอะในเรื่องของการติดต่อเจรจาความกับใครเนี่ยนะคะ ครั้งเดียวไม่มีจบค่ะ คุณก็ต้องอาจจะต้องติดตามหรือติดตามผลเนี่ยหลายครั้งขึ้นไป ขอให้คุณอดทนแล้วก็ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าในการทำงานเนี่ยทุกที่มักจะมีปัญหาและอุปสรรคนะคะไพ่ชาเลสเกิดขึ้นอีกแล้วไพ่ชาเลสแล้วเนี่ยมันส่งผลทำให้เกิดความเครียดความกดดันเกิดขึ้นเป็นสองเท่านะคะ แต่ว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นจากการที่คุณเนี่ย มุ่งมั่นแล้วก็มีความตั้งใจตรงนี้อย่างเต็มที่ในเรื่องของคู่แข่งต่างๆที่เข้ามาเบียดบังในหน้าที่การงานของคุณเนี่ยนะคะก็จะค่อยๆอ่อนแรงหรืออ่อนกำลังลงไปนะคะขอให้คุณ ตั้งมั่นหรือว่า ทำตรงนี้ให้อย่างเต็มที่แล้วปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเองนะคะหากต้องการรู้เกี่ยวกับการงานของท่านเพิ่มเติมสามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วโทรออกแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีค่ะ